อยหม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 อย
เฮ้ยหัวมันแตกหัวมันแตกหัวแรกหัวแรก
เอาไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวจะโชว์การปาแฟดขั้นเทพนะ
ฮัลโหลเพื่อนอย่าทำร้ายเราเลย
หุยผู้หญิงผู้หญิงฮัลโหลเธอลงมามอบตัวให้จ่า
ใช่เหรอ
อย่าทำร้ายเราเลย
สมศรีเดี๋ยวนี้เลย ห้ามยิงนะพวกเรา
อย่าท
ฮัลโหล
เธอทิ้งปืนแล้ว
ฮั
ำเรา
ก็ลงมา
ลโหล
อยู่บนนะเราอยู่บนเธอเราขอไปชุบเพื่อนได้ไหมเราขอชุบเพื่อนได้ปะ
เลยเธอ เพื่อนเธออยู่ไหนล่ะ
โอเคได้ได้ได้เอ้า
ได้ไหมได้ไหมอ้าวเรียบร้อยซุปไก่ยิงละ
นี่เหรอคนนี้เหรอ
เธอทิ้งปืนสิเธอเดี๋ยวเธอมายิงสมศรีแล้วเนี่ย
ไม่ยิงเราไม่ยิงเราไม่ยิง
เธอเราเคยโดนมาแล้วเธอทิ้งก่อน เราไม่เชื่อเธอหรอกเธอมันนางผู้หญิงใจร้าย
ไอ้ทิ้งปืน เรียกระเบิด
เฮ้ยจริงเหรอ
ตีระเบิดใส่
ใช่
ขนาดนั้นเลยอ่ะเราทิ้งแล้วนะโอเค
บนรถ ตายยกล
เราจะวิ่งตามเธอเธอไปไหนเราไปด้วยไป
รถมันนั่งได้แค่ 3 เดี๋ยวเราฆ่าเพื่อนเราทิ้งคนหนึ่งนะเธอจะได้นั่ง
แต่ตีเมื่อกี้ยังไม่หมดนะ ไอ้นี่ไงเขายิงอยู่
เดี๋ยวฆ่าใครดีวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรอ้าวเธอเหลือสี่เหรอ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เย้
น่ารักอ่ะ
<laughs> เพื่อผู้หญิง
คุณน่ารักมาก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
อุ้ยลงเต็มเลย
ำร่มก็เท่มากเลย
โอ้โคตรเยอะเลย ประมาณ2ตี้นะ
อ่า
ทำตามแผนทำตามแผน
ขวาไม่มีคนลงครับ ตรงผมมาไม่มีคนลง
อ้าวประตูไม่เปิดครับตายหาแล้วครับปืนไม่มี
ทำตามแผนทำตามแผน
ระวังไอ้พวกนั่นอยู่แล้วนั่งอยู่ในบ้านเงียบๆด้วยนะ
โอ้อยู่ใกล้ๆเลย1 ตัวเนี่ย
คนอยู่นี่
อ๋ออยู่ใกล้อยู่ใกล้จ่าสมศรี1ตัว
เต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ยมันวิ่งออกข้างนอก
น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง
อุ้ยลูกซอง
มันลงสองที่นะสองทีมสองทีม
มาช่วยจ่าสมศรีหน่อยสิ
ฝั่งละทีม
น็อกสอง
<coughs>
ซ้ำหนึ่งซ้ำอีกตัวหนึ่ง
เอาหายไปแล้วอยู่หลังรถตู้เปล่าวะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่มีปืนกงอ่ะ
เนี่ยศพ เก็บศพก่อน
ยังไม่มีปืนกงเลยเหรอ
ใช่ครับปืนกงไม่มี
ไม่เป็นไรวิ่งตามมาเฉยๆวิ่งตามมาเป็นกำลังใจอยู่แถวนี้
ถือแต่ลูกซอง เฮ้ยมีตัวมาด้วย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้วิ่งตามมาวิ่งตาม
มีตัวมาหาผมด้วยแหละ
วิ่งตามมนุษย์กล้วยมา
กระสุนจะเบิด มีเกาะสองนะมีเกาะสอง เนี่ยเอาข้างหลังเนี่ยโอ้สองสามตัวเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
จะไหวไหมนี่
ไหวไหวไหว อ้าวล้มไปตัวหนึ่งในสโมก
อ้าวมีในนั้นเหรอ โอ้อย่าออกนะ
เอ้ยปั๊บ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 
ออกหลังเลย เอ้าน็อกหนึ่ง ไอ้กุ้งไอ้กุ้ง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เอ้าโดนละโดนละทำไม
เงย
ยังไงยังไงไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
โอ้ย แจ๋วเลย แหม
รถยิงรถยิง
ตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ตัวเดียว เก็บของ
โอ้สุดยอดเลย ไม่มีอะไร
ความไวเป็นของปีศาจ
อ๋อ
สองคนแล้ว ผมได้คิวสองคนแล้ว
เฮ้ยรถมาอีกแล้ว
แปลก
เมื่อกี้
โอ้นักซิ่งเก่า
อุ้ยเจ็บมากเลยเลือดจะขูด
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
นักซิ่งเก่ายิงล้อมัน เว้ย
โหไม่ร่วง
เจ็บเจ็บ
โอ้โห
ไม่เนินอีกแล้ว
โอ้โหนักแว้นในตำนาน
เนินอย่างนี้มันยังไง เนิน
ปาดรถมันแรงแท้
เนินอีกแล้ว
โอ้โห
บูทไปเลย
นี่แหละนี่แหละ เอื้อ
เรียบร้อย
เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับต้องเต็มภายในวันนี้เพราะว่ามันเป็น quest ดาวของเดือน
รถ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 
นี้ รถ
น้องหนึ่ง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 
โอ้โห
ๆเอา
วน
เฮ้ยรถมันระเบิด
โอ้ยหน้าลงรถโอ้โห
หมอ
ผมยิงน้องไปตัวนึงอ่ะ
ผ่าตัดหน่อย
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อนั่นไงเห็นคนวิ่งอยู่บนบ้าน
โห
เนี่ยบ้านเขียวเลย
สายตาดีขนาดนั้นเลย
แล้วอยู่ข้างล่างก็มีอ้าหมอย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 
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
หมอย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 
เฮ้ยหัวมันแตกหัวมันแตกเจ็บมากเจ็บมาก
เอาไอ้ตัวนี้
มีใครหล่มไหม อยู่บนบ้านนะระเบิดขึ้นนะ ลูกหนึ่ง
มีหลงอยู่
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อยู่ลงอยู่ลง
ฝั่งพี่เบอร์สามอ่ะ
ลงอยู่
ระเบิดเด้ออย่าเพิ่งขึ้นนะ
ขึ้นนั้นระเบิดระเบิดระเบิด
ใจเย็นของหนูเอง
ระเบิดอีกสองลูก เดี๋ยวจะโชว์การปาแฟดขั้นเทพนะ
ฮัลโหลเพื่อนอย่าทำร้ายเราเลย
หุยผู้หญิงผู้หญิงฮัลโหลเธอลงมามอบตัวให้จ่า
ใช่เหรอ
อย่าทำร้ายเราเลย
สมศรีเดี๋ยวนี้เลย ห้ามยิงนะพวกเรา
อย่าท
ฮัลโหล
เธอทิ้งปืนแล้ว
ฮั
ำเรา
ก็ลง
ลโหล
อยู่บนเนี้ยเราอยู่บนเนี้ยเราอยู่ชั้นสองเนี้ยบนเนี้ยอย่า
มาเลยเธอ
เดี๋ยวเราขึ้นไป
ทำร้ายเราเลยนะ
ใช่ใช่
หานะนายอย่ายิงนะนายอย่ายิงเอ้ยเธอ
เธอทิ้งปืนก่อน
โอเค
อย่ายิงเรา
โอเคโอเคเฮ้ย
เธออยู่ไหนอะอ๋อโอเค
ใช่ด้วย
ใช่ไร
อะไรหรอ
เธอเราขอไปชุบเพื่อนได้ไหมเราขอชุบเพื่อนได้ปะ
เพื่อนเธออยู่ไหนล่ะ
โอเคได้ได้ได้เอ้า
ได้ไหมได้ไหมอ้าวเรียบร้อยซุปไก่ยิงละ
นี่เหรอคนนี้เหรอ เอ้าใครอ่ะ
ไหนตายแล้วเหรอเพื่อน
ไม่ใช่ตีเรานะ
ซุปไก่ยิงแล้ว
เธอน่ะ
ไม่ใช่ตีเรานะ
ใช่ใช่
โอ้โหมีการยืนคุยกันด้วยนะไม่ด้วย
เอาอะไรเธอจะเอาอะไร
เมื่อกี้ไม่ใช่ตี
เฮ้ยมีคนเหรอ
เอ้ยเอ้ยใครอะใครอะนั่นไม่ใช่เพื่อนแล้วน่ะ
เรานะ ใช่ใช่เราต้องยิงไม่ใช่เพื่อนเรานะเมื่อกี้ไอ้ซุปไก่ไม่ใช่เพื่อนเรา
แป๊บหนึ่งเราถอดเสื้อเราถอดเสื้อ
นั่นนั่นนั่นมันยิงอยู่ใครอะ
เราถอดเสื้อนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ใครยิงอยู่ บ้าน
มันน็อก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  น็อกแล้วน็อกแล้ว
เธอถอดเสื้อ
เธอยิง
ไปกับบ้าน
วิ่งตามมาเลยเธอ
แล้วเหรอโอเค
วิ่งตามชุดกล้วย เธอทิ้งปืนสิเธอเดี๋ยวเธอมายิงสมศรีแล้วเนี่ย
ไม่ยิงเราไม่ยิงเราไม่ยิง
เธอเราเคยโดนมาแล้วเธอทิ้งก่อน เราไม่เชื่อเธอหรอกเธอ
<laughs>
ใครทิ้งปืน
มันนางผู้หญิงใจร้าย
เรียกระเบิด
เฮ้ยจริงเหรอ
ถือระเบิดใส่บนรถ
ใช่
ขนาดนั้นเลยอ่ะเราทิ้งแล้วนะโอเคเราจะวิ่งตามเธอเธอไปไหนเราไปด้วยไป
ตายยกลำ
รถมันนั่งได้แค่ 3 เดี๋ยวเราฆ่าเพื่อนเราทิ้งคนหนึ่งนะเธอจะได้นั่งเดี๋ยวฆ่าใคร
แต่ตีเมื่อกี้ยังไม่หมดนะเฮ้ยนี่ไงเขายิงอยู่ <laughs>
อุ้ยไม่เป็นไร
ดีวะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวเธอเหลือสี่เหรอ
เอาอย่างนั้น
เย้
ชุดน่ารักอ่ะ
เลยเหรอ
ชุดน่ารักมาก
เพื่อผู้หญิง
เฮ้ยโอ้โหวงอยู่กับเราด้วยไม่ต้องไปไหน
มันมีคนอยู่ข้างบนนั้น อุ้ยมันขับดาเซีย มันขับดาเซีย
รถพี่ส้มรถ
my friend เต็มที่เลย
อ๋อฆ่ามัน วงแตกวงแตก
น็อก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 
วงแตก
เข้าไปหาเลย รู้หรอก
น็อกสองน็อกสอง
น็อกอีกน็อกอีก
ไอตัววิ่งข้างล่างไปตายแล้วยังเนี่ย
มีตัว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 ข้างบนข้างบน
เดี๋ยวขับรถไปดูก่อน
อะไรดำๆวะน่ะ
เห็นไหมนะข้างบน
สโมกกันอยู่เนี่ย
มันอยู่บ้านครับมันอยู่บ้าน
ล่างเนินล่างเนินไม่ชัวร์ตรงนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ตี้เนี้ยยังไม่หมด ตี้นั้นน่ะตี้ดาเซียฟ้า
น้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมดน้ำมันหมด
อ๋อตีนี้หมดแล้ว ไหนมาร์กเลยมาแล้วพระเอกมาแล้วอยู่ตรงไหน
Marked a location.
ไปชาร์จมันก่อนเลยไปชาร์จมันก่อนสองตัวมีสองตัว
ขอน้ำมันด้วย
มีสองตัวเหรอ
โอเค
เอ้ยเฮือ
อุ้ย
เพื่อ
หัวแตก
ไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งชิบหายแล้วเธอสองตัวเลย
โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้ เธอหลบดีๆเธอ โอ้ควันออกควันออก
พี่หมูชุบหน่อย
เอาเธอหลบอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวเอารถไปไกล
เอ้ากระโปรงไม่เปลี่ยนให้ เอ้า
พี่หมูชุบหน่อยเขายิงกันอยู่
เบอร์สามชุบเลยเบอร์สาม
โอ้โหสโมกผมก็หมดที่ว่าเป็นทำไมน็อกนู่นน่ะ
เอามาให้ผมไหม
แล้วมันขับรถออกว่ะ
มันอยู่ที่รถพี่รถพี่รถพี่รถมัน
ขับ
เฮ้ยโอ้
อยู่ที่รถ
รถมันจะไปชาร์จมันจะไปชาร์จ
ตกใจ หลอนเสียงเพื่อน
ไม่สนใจนะไม่สนใจ
ล้มตัวหนึ่ง
ยังไม่หมดเหรอ
ยัง คนละตี้คนละตี้
ไปรับเขาดีกว่า เดี๋ยวกลัวยิงเขาอ่ะ หลอนอ่ะ
อยู่หลังต้นไม้เนี่ย ยิงฟรีเลยเบอร์สามเบอร์สี่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้
ต้นไม้ไหนอะ
เนี่ย
Watch out!
อ๋อโอเค โอเค
เนี่ยต้นไม้เนี่ยเบอร์สามเบอร์สี่ยิงฟรีเลย
เหยียบมันก่อน แม่
เอ้า
มันมีอีกตัวปะ ตรงต้นไม้เนี่ย
มีอีก
มันอยู่ตรงรถสีน้ำเงินแต่ตัวหนึ่งครับ
ไอ้นั่นเปล่า เอ้าแล้วไปไหนแล้วล่ะ อ๋อยังอยู่นี่เหรอ
Watch out!
เนี่ยมันอยู่ตรงรถสีน้ำเงินแต่ตัว
อ้ายมีคนอยู่ เอ้ากระสุนนี่โอ้ยปืนเป็นไรเนี่ยยิงไม่ออก
อ๋อนี่ไงเพื่อนเธอยิงเลยเธอยิงตัวนี้เลย
ช่วยด้วย
<laughs> มันอยู่ข้างหน้านี่เลยเนี่ย
เหลือแค่เรา5 คน ทีซัม เธอมีแฟนหรือยังอ่ะเธอ
ๆแล้วเขาไม่ใส่ชุดกล้วยอ่ะ เอา ID ไลน์เราไปเลยไป
เราโสดนะ อุ้ย
เอา ID ไลน์เราไปเลย
เอ้ย
เธอมีตังค์จ่ายค่าเทอมหรือยังเดี๋ยวเราดูแลรับจบให้เลยนะ
ไม่เป็นไรเราเปย์อยู่แล้ว
ถ้าเ
อุ้ย
เอา เอา
ธอไม่มีค่าหอพักเดี๋ยวเราซื้อตึกให้เธอเลยนะโอเคไหม
เราต้องให้หนุ่มเปย์สิ
จริงเหรอเอา
เฮ้ย
ใช่ใช่
ID ไลน์เราไปไป
พี่อุ้ย
จ่าสมศรีโอนไว
เธอตีฉิงเปล่า
เย้ย
เฮ้ยบ้า
แชะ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 
เห็นเธออยากได้ ID ไลน์เรา
ถามว่าเล่นดนตรีไทยไหมต้องถามว่าเล่นดนตรี
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเราขอดีไลน์หน่อยดี
เฮ้ยเราไม่ได้เล่นไลน์นะสิ ไลน์เรามีแต่กลุ่ม sideline น่ะเธอจะเอาเหรอ
ไม่เป็นไร คุณมากเลยให้ไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ ยวทีมเราถอดเกราะกับหมวกทิ้งให้หมดเลยทีมเราน่ะ เธอหาหมวกหาเกราะสามใส่เลยเธอเดี๋ยวเราจะต่อให้เธอใช้กระทะนะเราทุกคนจะใช้แค่หมัด เราจะลุ
จริงเหรอ
มระยำจำปีเธอ เราจะสำเร็จความใคร่กับเธอ
เฮ้ยถ้าลุ มระยำนี่
มาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆมองระเบิดไว้เดี๋ยวระเบิดแฟลชแตกเอาเลยนะ
ตีแล้ว ทำอะไรอ่ะตีแล้ว
ทีละคนหรือว่ายังไงอ่ะ
เอานะ
ทำอะไร เฮ้ยผมอยู่คนแรกเลยผมก็โดนตีคนแรก
ต่อย เอาเลยต่อยกันเลย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยอยู่ไหน
โอ้โหเลือดโอ้โห จะตาย โอ้โห
ไหนวะ
โดนกระทะทีเดียวดูเลือดดิ
มีขวาตัวนึง
กระทะโคตรแรงต่อยให้โดนทุกคนต่อยให้โดน
โอ้โหทุกคนเลยเหรอ
เออโอ้โหกระทะทีเดียวโคตรแรงเลยโอ้โห
โอ้โหโคตรแรง แรงจัด
โอ้โหแรงเกิน
น็อกหมดแล้ว
เออแรงเกิน
โคตรแรงกระทะโคตรแรง
เป็นไปตามแผนเป็นไปตามแผนโอ้โห
โอ้ย
ตาย
โคตรแรง
สู้เขาสู้เขาสู้เขาเออ
พี่โม กระทะอย่างแรง